นี่คือเรื่องราวในอดีตของเธอสินะ เสียงที่อ่อนโยนและประหลาดใจดังขึ้น เธอลืมตาตื่นขึ้นและเห็นที่ภาพที่ไม่น่าเชื่อ เธอเธอหลอนเป็นเซชิเลียซะแล้ว ท่านเซชิเลียนี่ฉันฝันไปจริงๆใช่ไหม ฮ่าฮ่า เมื่อกี้เธอต้องฝันอยู่แน่ๆเลยใช่ เห็นเธอหลับสนิทเลย ฉันสังเกตเห็นว่าเธอไม่ได้ไปที่งานเลี้ยง ฉันเลยมาหาเธอนะ ขอโทษค่ะท่านเซชิเลีย ฉันเผลอหลับไป ฉันนึกออกแล้ววันสุดท้ายก่อนที่ทีมหมาป่าหิมะจะแยกย้ายกัน ฉันไม่ได้ไปที่งานเลี้ยงและขังตัวเองไว้อยู่ในห้องฝึก เพื่อฝึกฝนอย่างหนักแทน สุดท้ายก็เหนื่อยหลับจนหลับไป พอตื่นขึ้นมาฉันก็นอนอยู่ที่ขาท่านเซชิเลีย ดูเหมือนฉันจะเหนื่อยเกินไปจริงๆ ฉันถึงได้ฝันถึงตอนนั้น เธอฝันถึงอะไรเหรอ บอกฉันได้ไหม ฝันเหรอ ฉันฝันถึง ฉันฝันอยู่ว่ามีอยู่วันหนึ่งทุกคนหายไปกันหมด หลงเหลือเพียงแค่ฉันคนเดียว แต่ฉันก็เองก็วิ่งหนี วิ่งหนีไปไกลมาก และไกลมากๆ ไกลมากเลยเหรองั้นแสดงว่าคิระก็ต้องมีเพื่อนใหม่เยอะแยะเลยใช่ไหม ใช่ ฉันเจอผู้คนมากมาย ทั้งผู้ปกครองประเทศ ทั้งนักเขียนที่ไม่สามารถเล่นละครได้ และสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีหน้าตาประหลาด พวกเราก็ออกไปผจญภัยทำการกอบกู้โลกกันด้วย ใช่แล้วท่านเซชิเลียในความฝันฉันยังเป็นไอดอลอีกด้วย เป็นไอดอลจริงๆ ผู้ชมมากมายต่างส่งเสียงเชียร์ให้ฉันภายใต้แสงสปอตไลท์ที่ส่องมาที่ฉัน ว้าว คิระนี่สุดยอดจริงๆเลย ว่าแต่ทำไมวันนี้คิระถึงไม่ไปงานเลี้ยงงั้นเหรอ วงหมาป่าหิมะไม่ได้เตรียมการแสดงที่แสนพิเศษไว้เหรอ ชาโลมผู้หลงใหลในการเล่นกีตาร์ ซึ่งแตกต่างจากตัวตนปกติที่แสนเงียบสงบของเธอ การตีกลองของนากุระสุดยอดไม่แพ้กัน ไหนจะแพซิต้าอีกที่เล่นเบสได้ดีเอามากๆ ใช่แล้วที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คงต้องเป็นการเต้นของเล็กซ์ของลุกซ์หรือเปล่านะ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าตอนนี้เธอเต้นได้เก่งขนาดนี้ เอ๊ะ ลุกซ์เธอเต้นเก่งจริงๆงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าใช่แล้ว เธอน่ารักมากตอนที่เธอโยกไปโยกมา ชาลมบอกว่าลุกไปหาเธอทุกวันเพื่อเรียนรู้วิธีการเต้นรำ ดูเหมือนว่าเธอจะเตรียมการมานานพอสมควรเลย ตอนนั้นมีแค่ฉันคนเดียวที่ไม่ได้อยู่ในงาน ยายนั่นไม่เคยมาซ้อมกับพวกเราเลย แต่แอบไปซ้อมกับชาโลม บางทีเราอาจจะกลัวความคาดหวังของทุกคน และกลัวทำให้ทุกคนผิดหวัง แต่ว่าทุกคนทำได้ดีมากๆเลย ฉันได้ยินมาว่าไฮไลท์ของค่ำคืนนี้อยู่ที่การแสดงปิดท้ายสุดยอดแห่งแห่งแห่งชิกซอว์นะ สุดท้ายเราอยู่ตั้งนานแต่เธอก็ไม่ปรากฏตัวขึ้น ฮ่าฮ่าทุกคนกำลังล้อเลียนฉัน ทุกคนในชิกซอว์ต่างก็รู้ว่าฉันร้องเพลงเพี้ยน งั้นเป็นเพราะคิระกลัวการร้องเพลงต่อหน้าทุกคนถึงได้ไม่ออกไปแสดงงั้นเหรอ น่าจะใช่ ฉันไม่อยากจะเป็นตัวตลกของทุกคน อย่างน้อยก็ในวันนี้ ท่านเซซิเลีย ฉันอ่อนแอมากใช่ไหม ทั้งทางที่ในตอนแรก ฉันก็เองนี่แหละที่ดึงดึงทุกคนเข้ามาตั้งวงทีมหมาป่าหิมะด้วยกัน และอยากจะเซอร์ไพรส์ท่านเซซิเลีย นากุระใช้เวลาตั้งหลายคืนในการออกแบบตตราวงของชาโลม และออกแบบเสื้อผ้าของพวกเราที่จะใช้แสดง ลิซิต้าก็เอาไปเอาเครื่องดนตรีเจ๋งๆมาจากไหนไม่รู้ตั้งมากมาย แม้กระทั่งลุกส์ที่ปางบอกว่าไม่อยากไม่อยากจะเข้าร่วมวงเออ <coughs> ที่ปางบอกว่าไม่อยากจะเข้าร่วมวงด้วย ก็ยังแสดงออกมาได้ดีมากๆ แม้จะมีสถานการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ซ้อม แต่ทุกคนก็สนุกกัน แต่สุดท้ายกลับเป็นฉันเองที่แหละที่ถอยออกมา ท่านเซอร์ซิเลีย ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงดี เรื่องบางเรื่องมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้จริงๆงั้นเหรอ เอ๊ะฉันเองก็ตอบคำถามนี้ของเธอไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะมีทางออกที่สมบูรณ์แบบเสมอ บางเรื่องเราก็ต้องยอมรับว่า แม้ว่าเราจะไม่เข้าใจก็ตาม แต่ถ้าฉันไม่อยากจะยอมรับล่ะ ทำไมฉันต้องเป็นคนที่ร้องเพลงเพี้ยนๆทั้งๆที่ฉันอยากจะเป็นไอดอลด้วย ทำไมทีมหมาป่าต้องแยกย้ายหลังจากคืนนี้ ทั้งๆที่ฉันกำลังคุ้นเคยกับการใช้เวลากับทุกคน ทำไมโลกใบนี้ต้องมีฮงไก ทำไมพวกเราต้องไปที่ไซบีเรียนั่นอีก ทำไมฉันต้องเจอเรื่องทั้งหมดด้วย ขอโทษด้วยค่ะท่านเซซิเลีย ทั้งๆที่ฉันรู้ว่าไม่ได้กลัวการร้องเพลง แต่แค่กลัวอนาคตหลังจากที่ทีมแยกย้าย แม้ฉันจะไม่ได้ไปงานที่ที่งานเลี้ยงนะ แม้ฉันจะซ่อนตัวในที่ไกลๆ เรื่องที่มันจะเกิดมันก็ต้องเกิด ฉันไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้ ฉันทำได้แค่หนี ต่อให้ฉันขังตัวเองอยู่ในห้องฝึกซ้อมตลอดไป ค่ำคืนนี้ก็ไม่หยุดลงแต่อย่างใด หลังจากคืนนี้ทีมหมาป่าหิมะก็ต้องแยกย้ายกันเหมือนเดิม ฉันทำลายการแสดงครั้งสุดท้ายของวง เพียงเพราะความอ่อนแอและความเอาแต่ใจของฉัน แม้ตอนนี้ฉันจะรู้ทุกอย่างแล้ว แม้ฉันจะรู้ว่านี่เป็นเพียงแค่ความฝัน แต่ฉันก็ยังปรารถนาที่จะอยู่ในความฝันนี้อีกตลอดไป ฉันกลัวว่าพอฉันตื่นขึ้น ทุกคนจะจากฉันไปอีก หลงเหลือเพียงแค่ฉันคนเดียวที่อยู่บนเวที ฉันกลัวว่าฉันจะเป็นไอดอลในฝันไม่ได้ สัญญาทั้งหมดที่ฉันให้ไว้จะกลายเป็นแค่คำโกหก และฉันกำลังทำให้ทุกคนผิดหวัง ขอโทษด้วยท่านเซซิเลีย จริงๆแล้วฉันเอา เออ ฉันเข้าใจทั้งหมดทุกอย่าง เพียงแต่ฉันไม่อยากที่จะยอมรับมัน แต่ในเมื่อตอนนี้มันก็คือความฝัน โปรดปล่อยให้ฉันได้ทำตามหัวใจตัวเองอีกสักนิดเถอะ เพราะฉันตัดสินใจที่เผชิญหน้ากับทุกสิ่งแล้ว ฉันเลยมีความกังวลมากขึ้น ไม่เป็นไรคีระ แทนที่จะเก็บมันไว้มันไว้ในใจนะ ฉันว่าการพูดถึงความผิดหวังออกมา มันอาจจะทำให้เธอดูมีดูมั่นใจและจริงใจมากขึ้นนะ เพราะพวกเราไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์แบบ เราถึงต้องพยายามที่จะเป็นไอดอลที่เจิดจรัส บางทีคิระคนที่ร้องเพลงเพี้ยนอาจจะไม่ใช่ไอดอลที่สมบูรณ์แบบในหัวใจของทุกคน แต่ก็ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกของวงทีมหมาป่า หรือทุกคนในชิกซอว์ต่างก็ถูกคิระจุดไฟที่ไล่ตามความปรารถนาของตัวเองแล้ว และแน่นอนว่ามันยากมากที่จะเอาชนะฮงไก เราจึงต้องเผชิญ เอ่อ เผชิญหน้ามันอย่างกล้าหาญ เพราะเราไม่สามารถหนีจากมันได้ เราจึงต้องส่งข้อความเชื่อมั่น ส่งต่อความเชื่อมั่นและความกล้าหาญนี้ต่อไป ฉันเชื่อว่าตราบใดที่เราไม่สูญเสียความกล้าหาญและความปรารถนาที่จะเกิด ที่จะเผชิญกับในอนาคตสักวันหนึ่งจะต้องเอาชนะฮงไกได้ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ฉันอยากเป็นไอดอล ฉันภูมิใจในตัวเธอทุกคน ถ้ามีโอกาสฉันจะพาลูกของฉันไปการดูการแสดงของเธอ และพาไปรู้จักกับสมาชิกของวง เพื่อให้เขาดูพวกเธอเป็นแบบอย่าง และเติบโตเป็นคนที่เก่งแบบพวกเธอ ได้สิ หล่อนต้องทำได้แน่นอน ท่านไซชิเลีย ลูกสาวของคุณจะต้องเก่งกาจและแข็งแกร่งกว่าพวกเรา หล่อนจะต้องกลายเป็นวาคิเลียที่แข็งแกร่งที่สุด ต้องทำให้ในสิ่งที่พวกเราไม่เคย และไม่ได้ทำให้สำเร็จได้แน่ๆ หล่อนจะสร้างจุดจบให้ฮงไก และคืนความสงบสุขให้กับโลกใบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าจริงงั้นเหรอ แบบนี้พวกเราก็เกษียณได้แล้วสิ <laughs> จริงสิ ฉันรับประกันเลย <laughs> คิระ ตาของเธอเป็นอะไร เจ็บตรงไหนไหม เปล่าๆฉันก็แค่รู้สึกอะไรวนนิดหน่อย ทั้งที่ฉันอยากจะจากลาด้วยรอยยิ้มแท้ๆ แต่กลับกลายเป็นแบบนี้ซะงั้น ต่อให้ฉันเห็นคิระในด้านที่ดีที่สุดแล้ว ฉันเชื่อว่าวันพรุ่งนี้ เธอจะต้องทำการแสดงได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด อืม พรุ่งนี้ฉันจะแสดงให้ดีที่สุด เดี๋ยวก่อนนะ ท่านเซชิเลีย คุณไม่น่าจะรู้ว่าพรุ่งนี้ฉันมีการแสดง เธอไม่ใช่ เธอไม่ใช่ท่านเซชิเลีย เธอคือ เฮีย อืม ไงจ๊ะ <laughs> โอ้ยเผลอจะลืมตัว ให้ตายเถอะ ร่างกายฉันขยับไม่ได้เลย หล่อนมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หล่อนเริ่มส่งส่งผลต่อความคิดของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ ตื่นแล้วเหรอ นอนต่ออีกนิดก็ได้นะ คีระ เธอ อย่าขยับ คุณเหนื่อยเกิน คุณเหนื่อยเกินไปแล้ว ร่างกายคุณต้องการพักผ่อน อย่ามาใช้หน้าตาและน้ำเสียงท่านเซชิเลียพูด พูดแบบนี้กับฉัน เธอไม่มีสิทธิ์จะทำแบบนั้น ฉันว่าคุณเข้าใจผิดแล้ว ทุกอย่างที่คุณเจอในความฝันมันอาจจะเป็นความคิดของคุณเองทั้งนั้น ฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย และฉันก็ไม่รู้เรื่องด้วย ถ้าคุณไม่ได้เพ้อมันออกมา ส่วนเรื่องน้ำเสียงและหน้าตาของฉัน ฉันเองก็ไม่สามารถเลือกเกิดได้ และก็ไม่สามารถเลือกได้ว่าตัวเองจะมีรูปอยู่ในรูปแบบไหน ก่อนหน้านี้ฉันได้ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนด้วยน้ำเสียงและใบหน้าของเขา ก็เพราะว่าฉันเกิดมาเป็นแบบนี้ อย่าคิดจะเทียบตัวเองกับท่านเซซิเลีย รูปลักษณ์และน้ำเสียงของท่านเซซิเลียที่เธอมีนั้นมาจากการขโมยทั้งนั้น เธอมันก็แค่กาฝากบนตัวของหล่อนเท่านั้น ขอโทษด้วย ฉันไม่ได้อยากมาเป็นผู้หญิงคนนั้น และก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเธอ แต่ว่าฉันก็ได้รับมรดกจากหล่อนมาในระดับหนึ่ง ฉันได้รู้ทุกเรื่องที่หล่อนเคยประสบมาและรู้สึกศรัทธาต่อหล่อนมากขึ้นด้วย ต้นไม้ที่ล้มลงในพายุที่รุนแรง แต่ดอกไม้ที่สวยงามยังคงผลิบานอยู่ข้างใต้ กาฝากต้นนี้โชคดีที่ยังได้รับสารอาหารจากต้นไม้จึงเกาะอยู่บนกิ่งไม้ของมันและมายังที่โลกใบนี้ หล่อนก็สิทธิ์ที่จะไปค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ได้ไม่ใช่เหรอ คิระไม่ได้พูดอะไร นั่นก็เพราะว่าเธอไม่สามารถหาคำพูดมาหักล้างคำพูดของอีกฝ่ายได้ชั่วคราว แม้เธอจะไม่อยากยอมรับ แต่สิ่งที่มิสทินพูดนั้นมันก็ถูก เธอปล่อยฉันให้ลุกขึ้น ตอนนี้ฉันไม่ได้รั้งคุณไว้เลย ที่คุณยังนอนอยู่บนตักฉันนั่น นั่นก็เป็นเพราะว่าร่างกายของคุณเหนื่อยเกินไป และต้องการพักผ่อน คิระลุกขึ้นจากตักของมิสทินอย่างง่ายดาย และมันง่ายง่ายมากจนคิระตกใจเล็กน้อย ก่อนหน้านี้เธอได้หมดเรี่ยวแรงจากการซ้อมที่เหน็ดเหนื่อย ฉันเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ฉันไม่ได้สังเกตเลย ไม่ต้องกังวลไป ต่อจาก นอกจากช่วยคุณได้หลับลึกในช่วงเวลาหนึ่งแล้ว ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ร่างกายของฉันรู้สึกผ่อนคลายและฉันก็อ่อนเพลียน้อยลงมาก เธอติดตามฉันมาตลอด จุดประสงค์ของเธอคืออะไรกันแน่ ฉันเคยบอกไปแล้วไงว่าทั้งหมดก็เป็นเพราะฉันสนใจสนใจในตัวคุณยังไงล่ะ อย่ามัวอย่ามามัวแต่อ้อมค้อม เธอต้องการอะไรจากฉันใช่ไหม ฮ่าฮ่า คุณนี่ฉลาดจริงๆ รู้ใจฉันทุกครั้งเลย คิระกับฉันไม่สิ ต้องบอกว่าฉันคนก่อนหน้านี้นั้นมีความคล้ายคลึงกันมาก อะไรคือฉันคนก่อนหน้านี้ หรือฉันคนหลังจากนี้ พูดอย่างกับเธอเกิดใหม่อะไรอย่างนั้น ถูกต้องแล้ว ฉันในอดีตเลือกที่จะถอดตัวตนและเจตจำนงของตัวเอง เพื่อละทิ้งชะตากรรมชั่วร้ายของตัวเอง และนี่ถึงทำให้ฉันก่อกำเนิดขึ้น ฟังดูเหมือนคนเสียสติที่กำลังสร้างภาพหลอนอีกคนหนึ่งที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเอง เพื่อหลีกหนีจากอุปสรรคทั้งหมดในชีวิต ฉันก็กลับคิดว่ามันเหมือนกับคุณนะ ว่าแต่ฉันไม่อยากให้คิระยอมแพ้แบบนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันให้ทางเลือกที่สองแก่คุณ ใช้ไมค์ตัวที่พิโมทิอัสสร้างขึ้นไปและเปลี่ยนเสียงของคุณได้ตามต้องการและถ่ายทอดความรักผ่านเสียงปลอมๆของคุณ และแน่นอนว่าคุณก็สามารถทำได้เหมือนกับฉันในตอนในอดีตได้เช่นกัน ที่ลืมความฝันที่ไม่มีวันบรรลุผล และกลายเป็นคนเร่ร่อนในทะเล และทิ้งตำนานอย่างไว้เบื้องหลัง นั่นก็ฟังดูไม่เลวเหมือนกันใช่ไหม เธอชอบพูดคนอื่น เธอชอบดูคนอื่นตัดสินใจขนาดนี้เลยเหรอ เธอเป็นใครที่จะตัดสินว่าตัวเองของฉันจะเป็นอย่างไร เธอคนที่เอาตัวเองไว้บนข้างสนามและคอยเลือกความฝันของผู้อื่นราวกับว่าเธอรู้ดีที่สุด เธอไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนเย่อหยิ่งเกินไปงั้นเหรอ ลอนตกอยู่ในความเงียบเพราะการตอบสนองของคิระนั้นเหนือความคาดหมายของเธอ แต่ไม่นานเธอก็กลับมาดูไร้ความกังวลเหมือนเดิมและให้บททดสอบอีกอัน งั้นแบบนี้ก็แสดงว่าคุณมีตัวเลือกอันที่สามแล้วใช่ไหม มันจะเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย เธอควรจะคิดว่าถ้าเป็นเธอคนก่อนหน้านี้ เธอจะมีท่าทางเลือกเป็นอย่างไร ย้อนกลับไปถาม ย้อนกลับมาถามฉันงั้นเหรอ เป็นกลอุบายที่ชาญฉลาดจริงๆ แต่ก็พอดีเลย ฉันกำลังอยากให้มีใครสักคนมาถามฉันแบบนี้เหมือนกัน หากฉันไม่สามารถหลบหนีจากชะตากรรมนั้นได้ ฉันก็ยื่นมือออกไปและโอบกอดมันเข้ามา นี่คือคำตอบของฉัน เมื่อมองไปที่ใบหน้าของอีกฝ่ายมิสทินก็เห็นสีหน้าที่เธอต้องการจะเห็น การทบทวน การเห็นด้วย และความโกรธที่ไม่รู้มาจากไหน คิระดูเหมือนกับคุณฉันในปัจจุบันจะมีความคล้ายคลึงกันมากกว่า ในขณะเดียวกันหญิงสาวหลายคนที่หลบอยู่ในที่มืดมิดก็ทนต่อไปไม่ไหว ฉันจึงจึงเข้ามาขัดจังหวะของพวกเธอแม้มิสทินเธอเองก็จะสังเกตเห็นการมาถึงของของพวกหล่อนนานแล้วนะ แต่ก็ไม่คิดว่าพวกหล่อนจะปรากฏตัวในสถานการณ์นี้ รุ่นพี่คิระไม่เหมือนกับเธอ สุสนาทสิ่งที่เธอทำในค่ายฝึกหัด และไมค์ที่มอบให้รุ่นพี่คิระนั้นมันดูเหมือนว่าเธอกำลังช่วยแก้ปัญหา แต่ในความจริงแล้วมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แม้มันจะเป็นเคยจินตนาการเอาไว้ว่าถ้าฉันปล่อยให้ค้างคาวกัด หรือดื่มยาของด็อกเตอร์อาจจะทำให้ฉันแข็งแกร่งเทียบเท่ากับท่านดูรันดัลแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าความฝันสามารถเป็นจริงได้อย่างง่ายดายงั้นความพยายามที่ผ่านมาจะมีความหมายอะไร ถ้าไอดอลก็ใช้ชีวิตจะใช้วิธีแบบนี้ในการประสบความสำเร็จ งั้นความฝันของพวกเราจะมีความหมายอะไร รุ่นพี่คิระเคยบอกว่าไอดอลควรเป็นแบบอย่าง เป็นนางฟ้าผู้ถ่ายผู้ถ่ายทอดความรักนะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่เธอต้องการขัดเกลาตัวเองให้เป็นเพชรที่ไร้ตำหนิ และใช้ความเจิดจรัสของเธอส่องสว่างให้กับผู้อื่น แต่พ่อของฉันเคยบอกว่าเพชรที่เปล่งประกายไม่ใช่เพราะมันไร้ตำหนิ แต่เป็นเพราะส่วนที่อยู่นอกรอยตำหนิพยายามเก็บแสงไว้ข้างในของในในตัวมันต่างหาก ให้นานขึ้นต่างหากนะ แบบนี้มันถึงจะสามารถจับลำแสงนั้นได้มากขึ้น เปล่งแสงที่เจิดจ้าเพื่อให้แสงสว่างแก่ผู้อื่น ในหลายวันมานี้ฉันมักจะทำผิดพลาดเสมอในช่วงที่ทำการซ้อม แต่ว่ารุ่นพี่คิระกลับไม่เคยตำหนิฉันเลย แถมยังให้กำลังใจฉันอีกด้วย ฉันได้รับแสงสว่างจากรุ่นพี่คิระแล้ว ดังนั้นการแสดงที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ฉันจะช่วยรุ่นพี่คิระส่องแสงสว่างให้แก่ผู้อื่นมากขึ้น ใช่แล้วโรซิเลีย เองก็ทำผิดพลาดไปมากมายเหมือนกัน แต่รุ่นพี่คิระเองก็ยังอดทนและสอนฉันให้เล่นเบสได้อย่างถูกต้องอีก ไหนจะลิเลียอีกแม้แต่รุ่นคิระจะร้องเพลงเพี้ยน แต่ว่าเธอยังสอนวิธีการร้องเพลงให้ให้ลิเลียนะ ดังนั้นพวกเราไม่ต้องการให้คุณป้าพูดอะไรแบบนี้มันน่าหดหู่แบบนี้นะ การแสดงของพวกเราในวันพรุ่งนี้จะต้องประสบความสำเร็จ ทุกคน พูดย้ำเรื่องฉันร้องเพลงพีชจะได้ไหม รุ่นพี่คิระไม่ว่าผลพันจะเป็นอย่างไร พวกเราจะสนับสนุนรุ่นพี่ตลอดไป ใช่แล้ว พวกเราจะเป็นแฟนคลับของ ของพี่คิระตลอดไป ดูเหมือนฉันจะทำให้ทุกคนเข้าใจผิดไปกันหมดแล้ว งั้นฉันจะขอเลือกวิธีที่ได้ผลที่สุดในการออกไปจากที่นี่กันแล้วกัน เออเราเรียกปีศาจออกมาอีกแล้ว อย่ากลัว ฉันจะไม่ยอมถอยเด็ดขาด ลาก่อนทุกคน เรียกปีศาจออกมาอีกแล้วเนี่ยนะ ให้ตายสิ
や、百発百中ランララーン。
โอ๊ะ
目標受け取ってみて。や、百発百中。ランララハートを狙い撃つわよ。
ยิง ยิง ยิง
変わるの？百発百。
หล่อนหนีไปได้อีกแล้ว ฉันเดาไม่ออกเลยจริงๆว่าหล่อนกำลังคิดอะไรกันแน่ แต่ว่าเมื่อกี้ฉันน่าจะลองชวนหล่อนมา ไม่สิ ฉันกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ แล้วก็คล้ายกับคล้ายกันงั้นเหรอ พูดเป็นเล่น ทั้งที่อยากจะตั้งท่าเท่ๆเพื่อพอถึงตอนที่ต้องต่อสู้ ฉันก็เผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาตลอด พวกเรารู้ว่าพี่คิระกำลังเครียดก็เลยตั้งใจมาหาพี่ที่พี่ห้องซ้อมนะ ไม่เคยไม่เลยคิดว่าจะได้เจอกับผู้หญิงคนนั้น สุดท้ายพวกเราก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย ขอบใจพวกเธอมาก พวกเธอช่วยฉันได้เยอะมากเลย อย่างน้อยก็ตอนนี้ฉันก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว ใช่แล้วแล้วเบียงก้าล่ะ รุ่นพี่หมายถึงท่านดูรันดอลใช่ไหม ตอนอยู่กับรุ่นพี่นะ อ๋อ พี่คิระดูอ๋อพี่พี่คิระดูเหมือนสุสนายังไม่ตื่นดีพวกเราเลยพาเธอไปนอนก่อนน่ะ อืมอืมลิเลียเองก็เหมือนกัน เธอต้องรีบกลับไปนอนต่ออีกนิดไม่งั้นอาจจะหลับบนเวทีก็ได้ พวกเธอ รีบกลับไปพักผ่อนเถอะ หล่อนไม่ได้ต้องการจะมาเปิดโปงสิ่งพวกพวกเขากำลังปิดบังนะเพราะไม่ว่าพวกเราจะปกปิดความลับอะไรอยู่หล่อนก็เชื่อว่า มันจะต้องเซอร์ไพรส์ที่ดีแน่ๆฉันลืมไปแล้วว่าวันนั้นฉันได้ไปที่คอนเสิร์ตได้อย่างไร ฉันจำได้แค่เสียงเชียร์ดังมากและผู้ชมก็มากันเต็มตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะเริ่มคอนเสิร์ตจะเริ่มขึ้น ซุปตาคิระเหรอโอ้ทุกคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันแต่ทุกคนก็รู้ดีว่าเมื่อถึงเวลาไม่มีใครหรอกที่จะไม่ประหม่าไม่สิต้องพูดว่าตื่นเต้นน่าจะเหมาะสมมากกว่า พวกเราเดินไปที่บนเวทีท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มเพื่อแสดงผลงานของการฝึกหนักใน ในทั้งสามสิบวันโอ้โห ซุปตาคิระซุปตาคิระ ว้าวลิเลียดูนี่สิ คนเยอะมากยังเหลือเวลาอีกตั้งหนึ่งชั่วโมง กว่าก่อนการแสดงเริ่มขึ้นแต่คนมากันจนเต็มแล้ว ไม่น่าเชื่อเลย ว่าจะมีคนมามากมายขนาดนี้ดูการแสดงของพวกเรา แต่ดูเหมือนจะมีคนส่วนมากเราดูการแสดงของพี่คิระ ต่างหากยิงโง่หรอซา ทุกอย่างมันต้องค่อยไปค่อยไปสิหนึ่งในร้อยคนที่มาดูพี่คิระจะมีสักคนหนึ่งเลยที่มาดูพวกเรา ฉันว่าอาจจะไม่มีจริงๆก็ได้พวกเราไม่โดนทุกคนตำหนิฉันว่าก็ทำมันก็ก็ดีมากแล้วนะ ว่าอย่าพูดอะไรแบบที่น่าหดหู่แบบนี้สิพวกเรากำลังยืนอยู่บนเวทีแห่งความฝัน ถึงไม่มีใครมาดูเราเราก็ต้องแสดงมันให้ออกมาที่ดีที่สุดสิในเมื่อพี่คิระได้มอบ หน้าที่การแสดงเปิดงานให้พวกเราแล้วพวกเราก็ต้อง ไม่ทำให้ผิดหวัง อีกอย่างเด็กๆก็สามารถดูการแสดงครั้งนี้ด้วยในฐานะที่เป็นคุณครูก็ต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี โรซาอยู่เธอก็พูดอะไรปลุกใจแบบนี้ฉันเริ่มตื่นเต้นไปหมดแล้วเนี่ย ปลดปล่อยมันออกมาได้แล้วไปทำการแสดงกันเถอะให้ทุกคนได้เห็น เสน่ห์ของวอกาเกิลกัน ใช่แล้ววอกาเกิลสุดยอดรองมาจากพี่คิระ แต่บอกตามตรงนะตอนนี้ฉันตื่นเต้นมากๆจริงแล้วฉันเองก็เหมือนกันยังโง่โรซา โอ้โห ให้ฉันได้เห็นว่าเมล็ดแห่งฝันและเฝ้ารอมันแตกหน่อ ให้ฉันได้เห็นความฝันและรอให้มันเติบโตเปลวไฟอันร้อนแรงแผดเผาทั้ง มลทินทั้งมวล ก๊าซที่เพิ่มขึ้นและตกตะกอนเป็นของเหลวสีใส ในที่สุดฉันก็ได้ลิ้มลองรสชาติของมันมันคือหยดน้ำตาที่แสนเผ็ด โอ้โหเป็นเพลงเลยดีกว่า โอ้โห ขอบคุณทุกคนโปรดโปรดสนับสนุนพวกเราต่อไปด้วยนะ ตอบรับดีกว่าที่ฉันคิดไปอีก แม้เสียงจะดังไปหน่อย ฉันก็ต้องยอมเลยว่าพี่น้อง นั้นนะสองพี่น้องนั่นนะมีความสามารถในการทำให้บรรยากาศสนุกขึ้นมาก ตอนแรกฉันคิดว่าลิเลียจะหลับในช่วงในการทำแสดงนะ แต่ถึงได้ให้พวกเธอขึ้นการแสดงเป็นรายการแรก แต่คิดไม่ถึงเลยว่าพวกเธอทำได้ดีมากๆ คุณพี่คิระพวกเราพร้อมแล้ว อืม ฉันกับท่านดูรันเดลจะร้องเพลงด้วยกันในการในการ <coughs> ในรายการต่อไปนะ คุณพี่คิระมา มาร่วมเต้นรำกับพวกเราไหม ใช่แล้วในฐานะที่ฉันเป็นการแสดงที่สองนะ พวกเราจะต้องพยายามรักษาบรรยากาศแบบนี้ต่อไป และทำให้ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย พอพอได้พอได้แต่งแต่งตัวแล้วนะเบียงก้าเธอมีความเป็นไอดอลมากๆ ต้องขอบคุณรุ่นพี่ที่ช่วยเลือกชุดนี้ให้ฉันต่างหาก สุสนาเธอเองก็น่ารักมากๆ ฉันเองก็เริ่มอิจฉาแล้วนะเนี่ย แต่ว่าฉันกำลังขาสั่น <laughs> โอ้ โอ้สุสนาเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ขอโทษด้วยค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันอยู่ต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้ ก็เลยตื่นเต้นไปหน่อย ยังดีที่ฉันใช้มือจับมาไว้ได้ทัน และชุดก็ยังไม่เปื้อนด้วย ทำตัวให้ผ่อนคลาย และก็ทำให้เหมือนตอนที่ซ้อมกันก็พอนะ ใช่แล้วสุสนาทุกอย่างก็ต้องมีครั้งแรกกันทั้งนั้น ขอแค่เราทำให้ดีที่สุดก็พอ รับทราบค่ะท่านดูรันเดลลูกพี่คิระฉันจะทำให้ดีที่สุด การแสดงของสองพี่น้องใกล้จบแล้ว ฉันไปเตรียมตัวก่อนนะ โอเคเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกไหมเอ่ย ถ้ายังไงก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีครับผม